นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต 2 อำเภอสันกำแพง ได้รับการประสานจากองค์การบริหารส่วนตำบลแช่ช้าง ถึงความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่บ้านดอนปีน หมู่ที่ 5 ตำบลแช่ช้าง อำเภอสันกำแพง ว่าถนนมีการชำรุดเสียหาย เดินทางไม่สะดวก และอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุแก่ประชาชน นายพิชัยเลิศพงษ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้อนุมัติงบประมาณ พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่สนับสนุนการทำงาน ปรับปรุงซ่อมแซมถนนที่ชำรุดเสียหาย ด้วยแอสฟัลต์คอนกรีต อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ รวมถึงผู้ที่สัญจรในพื้นที่ดังกล่าว เพื่อความปลอดภัยในการใช้ถนน และการลงพื้นที่ทำงานครั้งนี้ นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต 2 อำเภอสันกำแพง ได้ลงพื้นที่ติดตามการทำงานด้วย
ครับ สวัสดีครับ ผมนายมานิตแก้วแสน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแจ้จ๊าง ขอขอบพระคุณทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้ช่วยอนุมัติสนับสนุนในเรื่องของถนนโอเวอร์เลย์ถนนสายคันคลองชลประทาน ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านสจ.ปูน ณัฐกฤตา พ่วงตรง ได้ประสานงาน เอาโครงการถนนโอเวอร์เลย์เส้นนี้มาทำให้กับทางราษฎรที่สัญจรไปมาคืออำนวยความสะดวกในการสัญจรไปมา เพราะฉะนั้นก็โอกาสต่อไปก็คงจะได้ขอช่วยสนับสนุนจากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ทางท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศรท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะได้ขอสนับสนุนฝากประสานงานผ่านทางท่านสจ.ปูนไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลแจ้จ๊างขอขอบพระคุณทางท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศรท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับทางท่านสจ.ปูนณัฐกฤตาพ่วงตรงซึ่งได้ช่วยประสานในเรื่องของโครงการต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแจ้จ๊างในครั้งนี้ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับ
หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลแช่ช้างนะคะ เกี่ยวกับปัญหาผิวการจราจรชำรุดเสียหายที่บ้านดอนปินหมู่ 5 ตำบลแช่ช้างนะคะ ตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นำเครื่องจักรมาปรับปรุงผิวการจราจรระยะทางทั้งหมด 245 เมตรนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศรเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เห็นความสำคัญและก็ความต้องการรวมถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และได้ส่งเครื่องจักรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่มาดำเนินการซ่อมแซมผิวถนนให้ในครั้งนี้นะดิฉันนางสาวณกิตาพ่วงตรงนะคะ หรือสจ.ปูนต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในตำบลแช่ช้างนะคะกราบขอบพระคุณท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศรเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณมากค่ะ